พี่น้องคนไทยหลายคนช่วงนี้ก็ตกงานกันเยอะพอสมควรครับ บางคนก็กลับบ้าน บางคนก็ไม่มีบ้านให้กลับ ก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไป ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องที่ตกงานกันทุกคนครับ หลายคนที่ได้กลับบ้านก็ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้องนะครับ ที่ได้กลับมาทำนาได้กลับมาพร้อมหน้าครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง แต่ชีวิตหลังจากที่เราตกงานแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดนะครับว่าเราจะทำอะไรการเกษตรเนี่ยไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยนะครับ ในช่วงที่เรากลับมาอยู่บ้านเนี่ยหลายคนก็นึกไม่ออกว่าจะทำอะไร สำหรับผมแล้วก็คิดว่าแต่ละท่านคงมีแนวทางหรือว่ามีความคิดเป็นของตัวเองนะครับว่าจะทำอะไรบางคนก็อยู่บ้านทำการเกษตรปลูกผักปลูกอะไรไปเลี้ยงวัว หรือแล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วการทำการเกษตร ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรหรือว่าใครก็ตามที่เพิ่งจะกลับมาทำนะครับ บางคนมีพื้นฐานอยู่แล้ว บางคนก็ยังไม่มีพื้นฐาน แต่ก็ขอให้สู้นะครับ สู้แล้วก็อดทนพยายามวางแผน พยายามบริหารจัดการให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมทุกวันนี้ไม่ว่าข้าวมันสำปะหลัง หรือว่าราคาพืชผลทางการเกษตรต่างๆเนี่ยก็ราคาไม่ค่อยจะสู้ดี ถ้าสมมุติว่าเราจะหวังว่ารัฐบาลจะช่วย ทุกวันนี้รัฐบาลก็แทบเอาตัวไม่รอดนะครับทุกวันนี้สำหรับรัฐบาลแล้วปัญหาทางด้านการเกษตรนั้นก็ดูเอาแล้วกันครับว่ามีเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวไร่มันสำปะหลัง ชาวเลี้ยงกุ้งก้ามกรามที่โดนพวกปลาหมอคางดำเข้าทำลายจนเจ๊งกันไปหลายรายเนี่ยก็เดินทางไปชุมนุมหน้าทำเนียบรัฐบาลก็ถือว่าปัญหาของรัฐบาลช่วงนี้หนักพอสมควรกับพี่น้องเกษตรกร ประเทศไทยมีปัญหาหลายด้านครับไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจพี่น้องก็ตกงานคนต่างด้าวก็เยอะแยะในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยซึ่งเข้ามาแย่งอาชีพคนไทยเข้ามาค้าขายแข่งกับคนไทย แต่ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะมีการแก้ไขปัญหาในช่วงไหนที่แก้ปัญหาอย่างจริงจังนะครับ ก็จับแต่ปลายเหตุต้นเหตุไม่แก้ไขอันเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในระดับบริหารหรือว่ามีอำนาจจริงๆเนี่ยเขาคิดยังไงครับกับเรื่องของการที่ประเทศไทยเนี่ยมีความวุ่นวายพอสมควรมาถึงจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรหรือว่าคนไทยที่มีคุณภาพชีวิตที่ลดลง เศรษฐกิจไม่ดีคนต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยเยอะแยะ แล้วก็ก่อปัญหาทางด้านสังคมกันอย่างมากมายปัจจุบันเนี่ยดังนั้นปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรหรือว่าพี่น้องคนไทยก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็ปรับตัวกันให้ดีนะครับ เพราะว่าบางครั้งนี่ในอนาคตมันอาจจะมีปัญหาได้สำหรับเรื่องนี้ เพราะคนไทยหลายคนก็ยังวางเฉยกับเรื่องนี้ ซึ่งถ้าผมดูจากข่าวแล้วเนี่ยก็พอจะคิดในอนาคตได้นะครับว่าประเทศไทยนี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากพอสมควร เพราะว่า 1 คนไทยเกิดน้อย 2 คนต่างด้าวเข้ามาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพม่า จีน ลาว เขมร รัสเซีย หรือคนต่างประเทศที่ผมไม่ได้กล่าวถึงก็ตามนะครับ เช่นอินเดียเงี้ย คนต่างชาติเหล่านี้ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยบางครั้งเจอประเทศที่มีฟรีวีซ่านี่อยู่ประเทศเราตั้ง 60 วันนะครับ บางคนนี่ก็มาเที่ยวจริงๆก็เต็มที่ก็ 30 วันครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเข้ามาประกอบอาชีพ แข่งกับคนไทย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนต่างด้าวเหล่านี้ยังประกอบอาชีพในส่วนของการบริการในส่วนของการค้าขายอยู่ แต่วันหนึ่งผมกลัวว่าจะลุกลามมาในเรื่องของเกษตรกรรมของเรา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ ตามที่ผมเคยพูดไปในคลิปต่างๆ ว่าคนจีนซื้อสวนทุเรียนปลูกทุเรียนในประเทศไทย ส่งขายไปประเทศจีนหลงจีน สุดท้ายตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำคนไทยก็ได้แต่มองตาปริบๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะครับสำหรับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านเศรษฐกิจพี่น้องตกงาน หรือว่าปัญหาในอนาคต ปัญหาแนวชายแดนของไทยก็ตามเนี่ย ประเทศไทยทุกวันนี้มันรู้สึกว่ามีความวุ่นวายมากพอสมควร แล้วก็ผมก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้น ติดตามข้อมูลข่าวสารของบ้านเมืองอย่าคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ เรื่องพวกนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวพอสมควร เช่น ในเรื่องของคนต่างด้าวนี่หลายคนบอกว่าเอ้ยเขาเข้ามาทำงานเข้ามาสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศไทย คนไทยไม่ทำงานตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่หลายคนบอกว่าคนไทยไม่ทำงาน แต่ว่าท่านสังเกตดูไหมครับว่า คนพม่าทุกวันเนี่ยครั้งแรกเข้ามาขายแรงงาน หรือว่าคนต่างประเทศก็ตามคนจีนคนอินเดียพวกเนี้ยครั้งแรกเข้ามาขายแรงงานอย่างเช่นพม่าเนี่ยสักพักหนึ่งเปิดร้านขายของสักพักหนึ่งขายโรตี สักพักหนึ่งปล่อยเงินกู้ สิ่งเหล่านี้มันกำลังใกล้ตัวพี่น้องเกษตรกรแล้วก็กำลังใกล้ตัวคนไทยเข้ามาทุกวันครับสำหรับเรื่องคนต่างด้าวเนี่ยบางครั้งก็ก่ออาชญากรรมบ้าง บางครั้งก็ปัญหาหลายอย่างครับสำหรับคนต่างด้าวดังนั้นพี่น้องคนไทยที่กำลังตกงานอยู่เนี่ยก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็พยายามที่จะค้นหาแนวทางในการใช้ชีวิตของตัวเองให้เจอนะครับว่าชอบแบบไหนชอบเกษตรกรรมไหมถ้าตกงานแล้ว หรือว่าชอบแบบที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านก็ทำไปนะครับ เพราะว่าการเกษตรทุกวันนี้หลายคนก็เป็นยูทูบเบอร์หลายคนก็เป็น TikToker นะครับที่ทำรายได้จำนวนมหาศาลพอสมควรอยู่บ้านเรามันก็มีหลายทางให้เลือกนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกในแนวทางไหน ซึ่งในทางเลือกของแต่ละบุคคลนั้นก็ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูแล้วก็ทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ ว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่ตกงานแล้วกลับมาอยู่บ้านรวมทั้งคนที่ไม่มีบ้านให้กลับก็สู้ต่อไปนะครับ ปัญหาประเทศไทยทุกวันนี้ถ้าผมมองดูแล้ว เราคงต้องพึ่งตัวเองให้มากขึ้น เพราะลำพังจะพึ่งพารัฐบาลนั้น ก็คงเป็นไปได้ยากแล้วครับ